โหเงียบยาวเลยว่ะท่านผู้ชม อะไรกันครับเนี่ยท่านผู้ชม เกินไปแล้วนะนี้ <laughs> อันนี้ถ้าเขาเรียกแบบไม่จ่ายแล้วปะ อือหือ แต่ว่าเราขาดทุนไม่เยอะไง โว้ยมาดอกนี้ต้องของจริงวู้ฮู้ฮู้ฮู้ พันสาม big win ไปเลยนะครับคนดูนะครับผม ของจริงเขาไม่พูดเยอะนะครับท่านผู้ชมนะครับผมได้เรียบร้อยนะครับผมหนึ่งพันสามร้อยสิบหกบาทนะครับผม super mega win นะครับผมท่านผู้ชม มาโบบากันไปนะครับผม
I don't need anyone, I'll do it all by myself.
โอเคครับผมก็กราบสวีดัสสวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับบักหยอง พาปั่นนะฮะ อ่าวันนี้ก็อยู่ที่เกมนะครับผมราชันสิงโตนั่นเองนะครับผมหรือ เกมอะไรนะผมก็จำชื่อไม่ได้นะครับผมก็อยู่ในค่าย พี จี นะครับผมก็มาดูนะฮะคนดู <laughs> คนดูนะครับผมทุนสามร้อยนะวันนี้นะครับผมก็มาจัดดูนะครับผมหลังจากที่เข้ามานะครับผมก็เล่นไปอยู่ประมาณ น่าจะหกรอบได้หรือเปล่านะครับผมแล้วก็เลิกเล่นไปเลยนะครับเดี๋ยววันนี้มาจัดกันดูแล้วกัน นะครับผมก็ ว่าจะเป็นเช่นไรก็ไปลุยกันนะครับผมนะฮะพูดผิดประการใดต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะท่านผู้ชมนะฮะ มา โอ้โห โอ้โหแล้วยังไงนะฮะท่านผู้ชม scatter สามตัวท่านผู้ชม เว้ย เว้ยสวย เว้ยสวย โหเงียบยาวเลยว่ะท่านผู้ชม อะไรกันครับเนี่ยท่านผู้ชม เกินไปแล้วนะนี้ <laughs> อันนี้ถ้าเขาเรียกแบบไม่จ่ายแล้วปะ อือหือ แต่ว่าเราขาดทุนไม่เยอะไง โว้ยมาดอกนี้ต้องของจริงวู้ฮู้ฮู้ฮู้ พันสาม big win ไปเลยนะครับคนดูนะครับผม ของจริงเขาไม่พูดเยอะนะครับท่านผู้ชมนะครับผมได้เรียบร้อยนะครับผมหนึ่งพันสามร้อย สิบหกบาทนะครับผม super mega win นะครับผมท่านผู้ชม มาโบบากันไปนะครับผม เว้ย พันแปด เฮ้ย เกินต้านท่านผู้ชม เอาจนได้นะครับผมมาดู โคตรจะโหดโคตรจะปังนะครับผมคนดูทุกท่านนะครับผมโอเคนะฮะ มา มาดิคนดู มาดิคนอู้ คนดู หือ โอ้โห สิงโตมานะครับผมตัวแพงซะด้วยเนี่ยฮะ ดอกนี้เต็มๆเลยดิ สองพันสามร้อยสี่สิบเจ็ดบาทนะครับผมมาดูไปกำไรเน้นๆครับผมวันนี้บอกเลยนะฮะ เน้นจริง เน้นโหดโหดปรีเลยนะครับผมท่านผู้ชมนะฮะดอกนี้นะครับผม เอาละนะฮะเบ็ดสามสิบหน่อยละกันนะครับผม โอ้ยเคสโดยแถวสองไม่มี เอาละนะฮะเริ่มเงียบแล้วนะตอนนี้ท่านผู้ชม <laughs> เกินไปหรือเปล่าครับเนี่ยฮัลโหล ก็โอเคแล้วกันนะครับผมวันนี้ก็ได้กำไรมา ห้าพันหนึ่งร้อย บาทนะครับผมสำหรับเกมนี้นะครับผมก็ ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดกระทืบไลค์ด้วยนะครับผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะสำหรับวันนี้ก็สวัสดี ครับ
Yeah, and I feel like something's bad, but hell, I'm used to that. I always turn my back, yeah. And I wanna feel something, but all I feel is pain. I wanna make a change, bad.